ก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆ14,000 15,000ประมาณนี้
ถ้าไม่มีล้อ
ไม่มีล้อก็จะประมาณหมื่นนิดๆ
หมื่นนิดๆโอ้ ใครที่มีล้ออยู่แล้วก็ มาได้เลยนะครับผมมาได้เลย พร้อมขี่ไซส์53เบนซี่สีแดง จัดจ้านมองที่ไหนก็เห็นที่นั่นนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นวินเทจนะวินเทจ Panasonic Shimano 600นะครับผมชุดโอ้ย stem โคตรสวยอะ stem โคตรสวยเลยนะครับผม แน่3สีนะครับชุดขับ3สี Shimano 3สี อ๋อสวย เห็น stem แล้วยังเห็น stem ยัง วินเทจนะครับผมวินเทจ เบาะก็ยังสวยนะครับนี่ บันไดคิดมาให้ด้วยนะครับบันไดคิดมาให้ด้วย เป็น600ยางก็ยังสวยนะครับผม ล้อเป็นยี่ห้อนี้เลย นี่จานนะครับผม จานเป็น52นะครับผมจาน52ชุดครับ603สี นี่เจนผี3สี นี่เบาะ พี่แลนวินเทจนี้กันเลย
นี้16,500ครับ
16,500จัดส่งทั่วประเทศนะครับผมจัดส่งเพิ่มอีก500นะครับผมราคามาต่อรองพูดคุยกันได้กับพี่แรนนะครับผมแรนไปนะครับพูดคุยสาย6นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับมีสินค้าดีมากมายอันนั้นผมยังไม่ได้ไปรีวิวเลยนะครับผมมันยังมีเยอะๆของเข้ามาเรื่อยๆนะ ต้นเดือนบ้างกลางเดือนบ้างปลายเดือนบ้างแล้วแต่ของยิ่งช่วงนี้ยิ่งญี่ปุ่นเข้าไม่ได้ ของไม่มี ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผมมีสินค้าดีๆมากมาย เดี๋ยวไปกันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ